ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय।
สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะเข้ามาตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าปรึกษาปัญหาต่างๆนะคะ ก็ ติดต่อน้องแอดมินเข้ามาได้นะคะ ถ้าเรา บุญสัมพันธ์กันอาจารย์ดูให้ทุกคนนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดบุญไม่สัมพันธ์กันจริงๆจริงๆนะครูบาอาจารย์เขาไม่เอื้ออำนวยจริงๆอ่ะนะคะ ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะคะ ขอโทษผ่านคลิปนี้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวดูซิ โอ้ ไพ่เศียรร้อยแปดทั้งห้าใบของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ใบ แรกเลยที่จะสถิตอยู่กับคุณภายในเดือนนี้นะ ทำให้คุณมีพลังประจำตัวคุณก็คือปู่เพชรฉลูกันนะคะ ไพ่ใบนี้ เมื่อประจำตัวของ ชาวมังกรนะ ชาวมังกรจะมีโชคนะ มีโชคดีดวงกำลังดีดวงกำลังขึ้น แต่ว่าอาจจะมีปัญหาที่ไพ่สรุปนิดนึงนะที่คุณได้ คุณได้ปู่ยม แล้วคุณก็ได้พระอิศวร นะคะ อาจจะติดวิบากกรรมบางอย่าง อาจจะติดวิบากกรรมบางอย่างที่ทำให้ ชาวมังกรเนี่ย อึดอัดนะ หรือว่าความโชคดีอันนั้นอาจจะคลาดเคลื่อน แทนที่เราจะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะเหลือครึ่งนึงหรือเกินครึ่งไปนิดนึง นะคะ ก็ตรงนี้อยากให้ชาวมังกรทำบุญมากๆนะ ปล่อยนก ปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์โคกระบืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ บริจาค บริจาคทรัพย์ก่อน บริจาคทาน บริจาคทรัพย์ หรือ เอ่อ บริจาคเลือดก็ได้นะคะ ส่วนใบที่สองได้ปู่ท้าวเวสนะ แล้วก็เจ้าเงาะ เศียรเจ้าเงาะนี่โชคลาภนะ ล้วนๆนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรน่ะ บอกแล้วว่าจะมีโชค แล้วก็เป็นโชคใหญ่ด้วยนะคะ กลางคืนให้สวดมนต์ไหว้พระนะ แล้วก็สวดคาถาบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะคะ ให้ท่านเปิดขุมทรัพย์ให้ เพราะว่ายังไงคุณได้เจ้าเงาะนะ มีสิทธิ์ได้จับเงินก้อนจากธุรกิจหน้าที่การงานที่ทำ แต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ มีเศียรปู่ยมขึ้นมา นี่แหละคือเจ้ากรรมนายเวร บางทีคนเราอ่ะ ดวงขึ้นสูงสุดมักจะมี เจ้ากรรมมาขวาง ขวางเราไม่ให้สมความปรารถนา เพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าให้ทำยังไง กลางคืนจะต้องสวดมนต์ไหว้พระแล้วแผ่เมตตา ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน หนึ่งคือเรื่องเงินเรื่องสุขภาพนะ สองเรื่องนี้ให้ทำคู่กันแล้วก็หมั่นใส่บาตร บ่อยๆทุกวันทุกวัน แต่ถ้า ใครแบบว่า ทำไม่ได้เลยก็ขอสักอาทิตย์ละหนึ่งวัน ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ให้สวดพระคาถาชินบัญชรนะ แล้วก็ย่อพระกันไตรปิฎกกับคาถาเงินล้านซะ ในทุกๆคืน เอ่อ ถ้าคนไหนชอบสวดมนต์ทุกวันพระให้สวดธรรมจักรซะ ก็จะทำให้เราคุ้มครองเราอะนะ แคล้วคลาดนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะว่าเนี่ยคนกำลังจะรวยในไพ่นี้บ่งบอกเลยนะ มังกรมีโอกาสรวยมาก นะ มีโอกาสที่จะรวย มีโอกาสที่จะมีช่องทางการทำมาหากินใหม่ นะ แล้วก็จะพบเพื่อนใหม่ แล้วทำให้เราได้เงิน มีช่องทางทำมาหากิน แต่ทีนี้มันไปติด ปัญหาคือเจ้ากรรมวิบากกรรมหนึ่งในอดีตชาติ แต่บางคนน่ะก็สร้างกรรมในชาตินี้ ใครที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้มากๆนะ เอ่อ ความโชคดีอันเนี้ยมันจะมาถึงเราแบบแค่เสี้ยวเลยน้อยนิด นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ออกก่อนอยู่แล้ว ให้รีบทำนะคะ บริจาคทาน ไถ่ชีวิตสัตว์โคกระบือ สัตว์ใหญ่ ปล่อยหอยขม ปล่อยปลา ปล่อยปลาที่ในตลาดที่กำลังจะโดนฆ่าหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็จะช่วยให้เราได้อานิสงส์อันนั้นมาก แล้วให้เจ้ากรรมนายเวรซะ จะได้ไม่ต้องมาขวางทางทำมาหากินเราหรือขวางโชคดีเรา เผลอๆคนที่ เอ่อสร้างบุญสร้างกุศลอย่างต่อเนื่องนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลอย่างต่อเนื่อง ทำทานต่อเนื่อง ไม่เคยทำบาปทำกรรมอะไรเลย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลย มีโอกาส ถูก รางวัลที่หนึ่งเลยนะ มีโอกาสแบบบุญบุญหล่นทับเราได้โชคใหญ่มาก นะ บางคนอาจจะไม่ได้ถูกหวย ไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ แต่อาจจะได้โชคลาภในหน้าที่การงาน บางทีทำธุรกิจเนี้ยมีโอกาสได้จับเงินเป็นหลักสิบล้านอัพอะไรเงี้ย มีโอกาสนะ มีโอกาสสูง สูงมากๆด้วย นะ มันก็ลดหลั่นกันตามบุญตามวาสนานั่นแหละ แต่ถ้าใครที่ติดกรรมไปดูเลยนะ รีบไปแก้ไขก่อนนะคะ เพราะว่า ไพ่ชุดนี้ใน ใน ในเชิงธุรกิจการค้าดีมาก แต่จะติดวิบากกรรมนะ เป็นบางเสี้ยวนะคะ ที่จะทำให้เราไม่สมความปรารถนา เมื่อกี้ก็บอกวิธีแก้ไปแล้วนะคะ อืม แล้วก็เรื่องคบค้าสมาคมหุ้นส่วนให้ระวังนิดนึงนะ ในส่วนของหุ้นส่วนนะ เอ่อ ให้ทำอะไรให้รัดกุมแล้วก็ชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องหนังสือสัญญาตัวอักษรต่างๆนานานะ เพราะว่า อาจจะมีประเด็นเรื่อง เรื่อง เงินกับเรื่องเรื่องตัวหนังสือเนี่ยแหละที่มันไม่เคลียร์มาตั้งแต่แรก แล้วมันก็จะทำให้เราพัวพันจนเกิดปัญหากินใจกันนะ อ่า แล้วก็ระวังเพื่อนร่วมงานที่ ที่ผิวคล้ำๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ ใครที่มีเจ้านายเป็นลักษณะแบบผิวคล้ำผิวอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีปัญหากับเขาได้นะ อาจจะมีปัญหาทำอะไรไม่ถูกใจกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นช่วงจังหวะในเฉพาะเดือนนี้นะ อ่า ก็แล้วแต่เกณฑ์ชะตาบางคนบางคนอาจจะค่อมไปถึงมีนาเลยก็ได้นะคะ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครรู้แล้วมีเพื่อนร่วมงานแบบนี้แบบนี้ก็คือพยายามแผ่เมตตาให้เขาแล้วใส่บาตรให้เขาในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ให้อธิษฐานแรงต้านแรงกดดันอันนี้บางอย่างที่มันไม่ถูกโฉลกกันในจังหวะที่ดาวมันเดินไม่ค่อยโอเคในเนี้ย อ่า มันก็จะค่อยๆเบาลงนะคะ อ่า ส่วนเรื่องอื่นก็ยังโอเคดีอยู่นะคะ เรื่องที่จะฝากก็มีประมาณนี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรจับเงินล้านเร็วๆนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมบริจาคทรัพย์บริจาคทานแบบที่บอกนะคะ จะได้เฮงแบบต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ